เป็นคน gen ใหม่ใช่ว่ากายจะแข็งแรง
แต่ไม่ต้องกลัวเพราะเรามี D Health Plus
ความคุ้มครองสุขภาพคน gen ใหม่
เหมาจ่ายค่าห้องค่ารักษา ห้า ล้านบาท
ครอบคลุมโรคเล็กถึงโรคแรงๆเบี้ยไม่แพง
ๆ ปรับเปลี่ยนแผนได้
จากเมืองไทยประกันชีวิต
Air Carrier Copper ล้ำกว่าเดิม สั่งงานผ่านมือถือ ทนด้วยคอยล์ทองแดง รับประกันสูงสุด สิบ ปี คุ้มประหยัดไฟเบอร์ ห้า ทนคุ้มล้ำกว่าเดิม เลือก Copper จาก
Carrier แค่ลองเปิด ความ awesome ก็เกิดแล้ว
East Cola Born to be awesome.
เกิดมาซ่ากล้าเป็นตัวเอง New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ
เสริมลูกน้อยด้วยนมที่มีสฟิงโกไมอิลิน เลือก เอส ยี่สิบหก Gold สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
ดูนี่สิครับ
เอส ยี่สิบหก Gold มี
รักแรกโคตรลืมยาก คนไทยดูก็โคตรชอบ
โอ้ยซึ้งมาก อินมาก
คิดถึงเราอะดิ
คิดถึงตัวเองไม่มีโอกาสได้แก้ตัวอีกรอบหนึ่ง
เลิกทำตัวเป็นเด็กสักทีได้ปะ
โมความเด็กนี่ไงเราถึงโง่ไปจีบเธอ
ต่างชาติยังบอกว่าโคตรดี
This is my second time to see this movie. Very wonderful.
然后让我很有代入
For this movie, I came to Bangkok. It's very good. I believe this movie will be success.
โคตรเจ๋ง
รักแรกโคตรลืมยากวันนี้ในโรงภาพยนตร์
ใหม่ ดีนี่สบู่เหลวอาบสระสมายบูสเตอร์ ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
ผ่านการทดสอบ hypoallergenic พร้อม Sweet Dream Tech เทคโนโลยีกลิ่นหอมผ่อนคลาย
boost รอยยิ้มได้ทั้งบ้าน ดีนี่สมายบูสเตอร์
ใหม่ Nespresso Vertuo Pop ยกระดับทุกช่วงเวลากาแฟ ด้วยดีไซน์กระทัดรัด โดดเด่นด้วยนวัตกรรม และเมนูกาแฟที่หลากหลาย Nespresso Vertuo Pop นิยามใหม่ของเครื่องชงกาแฟ
รอมันนาน ยู วี แรงเบอร์ไหนก็มาเหอะ แดดสู้มา ผิวเด้งสู้กลับด้วย Biore ยู วี Aqua Rich ที่มี Micro Defense อนุภาคเล็ก save ผิวมิดชิด ป้องกันแดดทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน กันแดดช่วยบำรุงสูตรน้ำผิวดู bright ทุกซอง ลองเลย
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้ แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
รสดีเมนู
โอ้อร่อยเข้มข้น ใช้อะไรอ่ะ
รสดีเมนูพะโล้
หอม ถึงเครื่องพะโล้แท้ๆ อร่อย การันตีซองนี้รสดีเมนูพะโล้เข้มข้น confirm
แพนใช้จุฬาเฮิร์บมานานค่ะ ของเขาดีจริง ไม่มีเปลี่ยน ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่ยืนหนึ่งในใจแพนมาตลอด
ส่วนเรื่องสิวๆ จุฬาเฮิร์บก็ช่วยจัดการได้ มิกยกให้เป็นที่หนึ่งในใจมิกเลย
สำหรับโอ้ มั่นใจยาสีฟันเจเดนเฮ้ย เฮ้ย จากจุฬาเฮิร์บเหมือนกัน ช่วยลดกลิ่นปากที่สุดในใจโอ
จะเรื่องผิว
เรื่องสาเหตุสิว
หรือช่องปาก พวกเราก็มั่นใจ จุฬาเฮิร์บ
นมเปรี้ยวดัชมิลมีประโยชน์ดีๆ แล้วไปจอย กับสิ่งที่อิน นมเปรี้ยวดัชมิลอร่อย ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ต มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ดีประโยชน์ฟิน อินจอยกับทุก moment
รู้ไหมครับว่าการจัดสรรคลื่นความถี่และการรักษาสิทธิวงโคจรดาวเทียมจะทำให้เราทุกคนมีชีวิตดีขึ้น สัญญาณถ่ายทอดสดชัดแจ๋วเหมือนไปนั่งอยู่ขอบสนาม คุณแม่เข้าถึงความรู้ได้สบายสบายและยังเปิดโอกาสสร้างรายได้ใหม่ๆอย่างทั่วถึง
ขอบคุณนะครับ
ความสุขของบ้านหลังเนี้ยก็เพราะทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีการสื่อสารแบบไม่มีสะดุดไงล่ะ จัดสรรคลื่นความสุขเพื่อทุกคน
คิดถึงความสดชื่นเย็นจับใจ คิดถึงอะไรรู้ไหม
รวมกันมั่นกว่า ลีโอ
New Nissan Almera มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ New Nissan Almera แรงจริงจัดให้ Yes Nissan
รอมันนาน ยู วี แรงเบอร์ไหนก็มาเหอะ แดดสู้มา ผิวเด้งสู้กลับด้วย Biore ยู วี Aqua Rich ที่มี Micro Defense อนุภาคเล็ก save ผิวมิดชิด ป้องกันแดด ทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน กันแดดช่วยบำรุงสูตรน้ำผิวดู bright ทุกซอง ลองเลย
มากินกันทั่วมันทุกเม็ด อร่อยอร่อยทุกเม็ดมันมัน ทั่ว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 ก็แก่
สนุกทุกวันมันทุกที่โกแก่มันทุกเม็ด
กลิ่นปาก
ฟันเหลือง ฟันผุโอแนะนำยาสีฟันเจเดนตัวจริงเรื่องช่องปากช่วยลดกลิ่นปากนาน สิบสอง ชั่วโมง
ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นและมีฟลูออไรด์
ยาสีฟันเจเดนดีจริง confirm จากจุฬาเฮิร์บ
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็ม speed ด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
น้ำปลาร้าตำหนัวใส่อะไรก็อร่อย
ลองชิมดูครับ
งั้นชิมเลยนะคะ อืม อืม อืมตำนัวอร่อยจริงๆค่ะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
บุ๋ม love เลย
ถึงแล้วเกาะวาโนะคุนิได้เวลาโออิชิเปิดศึกล่าท้าสะสมความสดชื่นกับวันพีซ มีให้สะสมเพียบสามเซตสิบห้าดีไซน์หลายต่อกัน ก่อหมูก่อหมูใหม่โออิชิกลิ่นผลไม้รวมหอมอร่อยสดชื่นท้าให้ลองพิเศษรหัสโออิชิลุ้นตะลุยแลนด์มาร์ควันพีซที่ญี่ปุ่นพร้อมกองทัพรถรางวัลสุดยิ่งใหญ่รวมมูลค่ากว่าหกล้านบาทวันนี้ถึงสามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกส่งเลยผ่านแอปโออิชิครับ
เฮ้ย วันนี้ต้องจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟนี่หว่าเธอเธอฝากก่อนเดี๋ยวไปกดตังค์จ่ายค่าไฟค่าความใช้แป๊บนึง
เอ้าไปไหนอ่ะมันเบิกผ่านไลน์ได้
ช็อตลืม
Car for Cash พร้อมใช้รับเงินสองก้อนเบิกง่ายผ่านไลน์มีจ่ายวันนี้มีใช้วันหน้า
ดูเธอออกจะเซ็กซี่อย่างจริง ยามเธอใส่เอวใส่เอว
อืมเข้ม
อร่อย
สดชื่น
ร้อนนี้มาเซ็กซี่เซ็กซี่ชงเย็นสนุกกับเนสกาแฟ
สำเร็จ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 ปรุงสำเร็จ
ไวๆปรุงสำเร็จเส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปเข้มข้นอร่อยลงตัวไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ปรุงสำเร็จ
ไวๆปรุงสำเร็จ
ที่นี่เราคัดสรรผลไม้คุณภาพพร้อมเสิร์ฟให้กับ เด็กรุ่นใหม่ และเด็กรุ่นใหญ่ นัดมาผับเนี้ยไม่มีล่มแน่นอนเพราะทุกคนเท่
แค่ลองเปิด ความ awesome ก็เกิดแล้ว
อีสต์โคลา Born to be awesome
เกิดมาซ่ากล้าเป็นตัวเอง
สู่มิติใหม่ของการซักผ้า Fine Line ซักผ้าสูตรเข้มข้น Natural Origin ลึกล้ำด้วยพลังสารสกัดจากธรรมชาติเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดคราบฝังลึก พร้อมช่วยขจัดกลิ่นอับชื้น สะอาดล้ำ Fine Line ซักผ้า Natural Origin
บี Tint อายไลเนอร์ มัสคาร่า ดินสอเขียนคิ้ว สวยครบ หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไงแต่พอได้ใช้เทพไทยรู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมากฟองก็เยอะไม่เคยใช้อะไรครั้งแรกแล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ชอบเทพไทยมากใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
จัดจานถึงเครื่องแกงจริงๆ ชูชีปลาซาดีนจากสามแม่ครัวอร่อยจัดจาน
กระแสแรงไม่หยุดรักแรกโคตรลืมยากหนังดีที่คนบอกต่อทุกพื้นที่จนเต็มรอบเต็มโรง
อยากดูอีกค่ะประทับใจอะค่ะ
ต้องดูซ้ำอะมันมีฉากที่คาดไม่ถึงเยอะจริงๆอะ
หลายอารมณ์ครบรสมากวัยรุ่นอย่างพวกเราชอบมากๆทั้งหัวเราะทั้งเสียน้ำตาร้องไห้อินค่ะอินโอ้ยซึ้งมากอินมาก
ทุกคนน่าจะชอบค่ะเขาทำออกมาได้ดีมากค่ะสนุก
อยากให้มาดูนะครับแล้วเราจะคิดถึงภาพนางเอกเนี่ยครับเป็นภาพของคนที่เรารักขึ้นมาเลยครับ
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ หกพัน บาทต่อปีท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
Carrier
เบอร์ดี้ สามสิบ ปี แจกแหลกทั่วไทยกว่า สิบ ล้านบาทลุ้นโชคสุดว้าว รถกระบะ มอเตอร์ไซค์ ทอง และแต้มสุดคุ้ม add ไลน์แล้วกรอกรหัสใต้ห่วง เริ่ม สิบเจ็ด เมษายน หมดเขตลุ้นและแลก สิบเจ็ด ตุลาคมศกนี้
จัดเลย
龙冲จะไปโรงยิมทั้งไส้ละอยู่โรงอาหารตรงไปทั้งนั้นเด้ทองปกข้องยาก็ไกลอยู่
ไม่หลงทางละเนี่ยหลงเธอ
ป๊อปทีนเห็นแล้วปิ๊งใส่แล้วป๊อป
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
จ้าเอ๋ จ้าเอ๊ะ ก็ลูกเขาชอบเบบี้ไมไวท์ซากุระคุณค่าจากสารสกัดซากุระญี่ปุ่นหอมอ่อนโยนไม่เหมือนใครเบบี้ไมไวท์ซากุระ
ฟังเพลงดีกว่า
feel มันใช่ ฟังเมื่อไหร่ก็ Spotify โหลดแอปฟรี
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็ม speed ด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.